มา มา โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด กราบสวัสดีสวัสดีพวกติดหีติดแตรกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง The Diamond กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้ก็มีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่กันนะครับทุกคนก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคน เราก็ไปดูกิจกรรมกันเลยครับว่ามันเป็นอะไรนะครับทุกคนนี่นะครับก็เป็นกิจกรรมชุดเซตโฟนะครับทุกคนหรือว่าชุดออร์แกนิกกับไมยราบนะครับทุกคนแต่ผมว่ากิจกรรมนี้ยังไงก็เกินแน่นอนครับทุกคน สามพันสองร้อย เพชรผมว่าไม่น่าพอนะครับผมว่ากันไว้ดีกว่าแก้ผมจะไปหาเว็บเติมเพชรนะครับทุกคนแต่ผมได้เว็บดีๆมาคุ้มมากครับทุกคนผมเติมมาแล้วคุ้มสุดๆเลยอ่ะผมขอตัวไปหาเพชรกันก่อนนะครับทุกคนไป นี่นะครับทุกคนผมก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้า Google กันแล้วนะครับทุกคนผมก็จะพิมพ์ไปเลยว่า Lucky Store นะครับ นี่นะครับของผมก็ขึ้นอันแรกเลยนะครับทุกคนกดเข้าไปเลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบครับสามารถล็อกอินได้ด้วย Facebook ครับทุกคน นี่นะครับก็ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับทุกคนผมก็จะเลือกเป็นเติมเงินนะครับ True Money Wallet นะครับทุกคน ผมก็จะใส่เลขอ้างอิงลงไปเลยนะครับ ยืนยันการทำรายการครับทุกคน ทำรายการสำเร็จครับทุกคน นี่นะครับทุกคนเครดิตผมก็มีอยู่ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด เครดิตกันนะครับทุกคน เราก็จะไปเติมเกมกันเลยทุกคนไปเติมเกมออนไลน์ครับ Free Fire Promotion ครับทุกคน ใส่ ยู ไอ ดี ของตัวละครลงไปครับทุกคน นี่ครับผมก็จะกดเติมเป็น หนึ่งพันแปดร้อย diamond นะครับทุกคนโอ้โหเว็บนี้โคตรดีครับทุกคน ยอดเงินต้องชำระ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเองนะครับทุกคนเว็บนี้คุ้มมากผมบอกแล้วเว็บอื่นเขาห้าร้อยกว่านุ่น เว็บนี้คุ้มจัดครับผมเลยเติมบ่อยไง แบบ ประหยัดตังค์อ่ะทุกคนผมก็จะกดยืนยันการเติมไปเลยนะครับ นี่นะครับทำรายการสำเร็จนะครับทุกคนเราก็จะไปดูเพชรในเกมกันเลยนะครับทุกคนไปเลย นี่นะครับเพชรผมก็มีอยู่ ห้าพัน เพชรแล้วนะครับมาดิผมก็ไม่กลัวแล้วอ่ะเว็บนี้เข้าอย่างเร็วนะครับทุกคนเนี่ยผมชอบเว็บนี้ตรงนี้แหละนะครับจำชื่อไว้นะครับ Lucky Store นะครับทุกคนเว็บนี้โอ้โหดังระดับประเทศนะครับทุกคนผมชอบมากเลยแบบมันเติมดีอ่ะมันเติมคุ้มมากนะครับทุกคนเข้าเร็วรวดเร็วทันใจเติมสะดวกมากนะครับทุกคนไปเราก็จะมาทำกิจกรรมของเรากันต่อนะครับทุกคนก็มันก็ให้เลือกเอาออกสองชิ้นนะครับทุกคนผมก็จะเลือกออกเป็น อะไรดีเอานี้ออกกับกล่องอันนี้ดีกว่ามา ยืนยันเลย นี่ มาผมก็จะหมุนไปเลยนะครับทุกคนเก้าเพชรมาเลย กล่องแรกเช็คดวงหน่อยสิมา วันนี้ผมดวงดีแน่มาดิ โอ้โอ้โหเฉียดว่ะ โอ้โหทุกคน เฉียดเฉียด เฉียดแล้วไงเกือบเกือบโอ้โห เกือบดวงดีละเกือบดวงดีละโอ้โหไปต่อมา มาดิมามาครับทุกคนมีแววมีแววได้เกลือครับทุกคนผมบอกแล้วกิจกรรมเนี่ยแม่งเกลือ ดีนะผมกันไว้ก่อนไปเติมเว็บ Lucky Store มาโอ้โห ไม่งั้นซวยแน่เลยไปต่อหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรมา มาดิครับทุกคน มีแววมีแววได้ มีแววได้เกลืออีกแล้ว โอ้โห ท้อว่ะทุกคนแต่เราจะท้อไม่ได้เราไม่ใช่ลิงถือลูกท้อนะครับเราเป็นคนเราต้องสู้ต่อไปไปดิสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรไปต่อ ไม่รอแล้วนะมาดิครับมาดิครับ ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย
Ta-da!
ไปต่อมาสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรทุกคนลุย เราเป็นนักสู้เราต้องสู้ให้สุดดิวะ โอ้โห มาดิไปต่อ มามา โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดโอ้โหไม่ได้กินกล้วยแล้วกูกินเกลือ ไอ้เหี้ยไปต่อมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรมาเลยยังไงก็ได้สองชุดเนี่ยมา มายาลาบครับทุกคน
Wow.
ชิวๆไปเลย เฮ้อเป็นไงล่ะ หืม มีเสือมีเสือ โอ้โหผ้าคลุมเป็นเสือมาครับต่อไปออร์แกนิกกดแบบชิวๆนะครับทุกคนเฮ้อ มา นี่โอ้โห ออร์แกนิกครับ เป็นไงล่ะโอ้โหแม่งโคตรเท่เลยว่ะผม เอฟ ซี พี่เลยครับ โอ้โหเราก็จะไปดูการแต่งตัวกันเลยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนก็เป็นชุดออร์แกนิกนะครับโอ้โหแม่ง โคตรเท่เลยว่ะทุกคนออร์แกนิกเจมีกระเป๋าสะพายด้วยเป็นกระเป๋า FreeFire นะครับทุกคนหมวกก็ดีนะครับทุกคนไม่แหละผมก็ เอฟ ซี พี่เขาด้วยแหละเออเอาร้องเพลงสักท่อนไหมล่ะไม่เอาดีกว่าอายเขา ผมไม่อยากร้องหรอก เดี๋ยวเขาว่า ผมเป็นเดี๋ยวเขาผมว่าผมเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนอีกอายเขาอีก ต่อไปเราก็จะไปดูชุดไมยราบกันต่อเลยนะครับทุกคนมานี่ ไมยราบ โอ้โหมีเสือ เสือนะครับทุกคนเข็มขัดอะไรใส่ตั้งหลายเส้นโอ้โหมีแหวนใส่ด้วยเอาแรป สักท่อนปะผมแรปเป็นนะ ฟังเลย กูฆ่ามึงเสร็จแล้วกูจะผูกเปนอนกูฆ่ามึงเสร็จแล้วกูจะผูกเปนอนกูฆ่ามึงเสร็จแล้วกูจะผูกเปนอนเพราะว่ามึงมันแค่เหยื่อแต่ส่วนกูมันฆาตกร โยโยโยเป็นไงล่ะงงงงงงอะดิงงงงงงเป็นไก่ตาแตกเลยผมก็งงเหมือนกันครับทุกคน โอ้โหผมแรปอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย มาผมก็จะเอาชุดออร์แกนิกไป test กันเลยนะครับมามามา ผมชอบออร์แกนิกมากกว่าว่ะมาดิ ออร์แกนิกเย้ มา มาเลยทุกคน ผมก็จะไปแอคสาวในโซนฟรีสไตล์กันเลยนะครับทุกคนไป จะเป็นรออะไรกันล่ะ เรามัน ราชาอยู่แล้ว เราจะไปกลัวอะไร มาดิ สาวๆมองตึมอ่ะทีเนี้ย มา โอ้โห ชุดแบบว่า คือออกแบบมาดีกันนะครับทุกคน หล่อเท่นะครับทุกคน เป็นไงล่ะ เฮ้อ สาวอยู่ไหนครับทุกคน ผมจะไปหาสาว ผมจะไปหม้อสาวนะครับ ผมมันสายหม้อ นี่ครับ มีสาวด้วย ผมมันสายหม้ออยู่แล้วทุกคน อืม ส่งหัวใจมาหนึ่งที เฮ้อ หล่อเท่ หล่อเท่เฉยเลยว่ะ โห ไม่มีใครสนใจชุดออร์แกนิกเลยเหรอวะ เพิ่งเข้ามาเลยเนี่ย สำหรับชุดออร์แกนิกนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับทุกคน ออกแบบมาดีมากเลยครับ แล้วก็ชุดมายาลาบก็ดีนะครับทุกคน มันออกแบบมาเหมือนแบบ ออกแบบมาดีอ่ะ ผมชอบมากนะครับทุกคน ชุดนี้ก็ มีแว่นอยู่บนหัวด้วย มีหูฟัง มีอะไร โอ้ ครบชุดเลยอ่ะ แต่งตัวไปเที่ยวหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไม่เคยจะถามกันสักคำ เป็นไงล่ะ ลูกคอก็มาว่ะ เย็ดแค่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโชว์ลูกคอนะครับ ผมใส่ชุดออร์แกนิก เดี๋ยวผมจะโชว์ลูกคอ ไม่เคยจะถามกันสักคำ เออ ผมไม่อยากโชว์นะครับทุกคน ลูกคอผมอ่ะ ผมไปร้องลูกทุ่งมาด้วย โอ้ สาวไม่มองเลยว่ะ เย็ดเคเอ้ย เฮ้ย แม่ง สาวสาวสาว สาวไม่มองเลยอ่ะ เออ สาวไม่มองเลย โอ้ ฮ่า ฮึม เป็นไงกันบ้างครับทุกคน
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ชอบหรือเปล่าครับชุดนี้ถ้า ชอบก็ไปซื้อกันได้นะครับทุกคน แต่ถ้า ไม่มีเพชร หรือว่า มีตัง ก็ไปเติมเว็บ Lucky Store กันได้นะครับทุกคน แบบมันถูกแล้วก็ประหยัดตังค์ด้วยนะครับ เพชรเข้าเกมเร็วนะครับทุกคน ก็ใครที่อยากเติมอยากไปสุ่มเพชรหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับทุกคนก็ ไปเติมไปสุ่มกันได้นะครับทุกคน ผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บ Lucky Store ไว้ด้านล่างนะครับทุกคนก็
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
อย่าลืมไปเติมไปสุ่มกันด้วยนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับจุ๊กรู